เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาตอนที่ผมเรียนอยู่ชั้นป สี่ทับห้า ที่โรงเรียนประจำอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นช่วงเสร็จจากการสอบปลายภาคของเทอมที่สองผมจำได้ว่านั่นคือการเข้าค่ายลูกเสือสามัญครั้งแรกในชีวิตของผมแต่มันก็ดันเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่เพราะเมื่อจบการเข้าค่ายในครั้งนั้นมันทำให้ผมถึงขั้นต้องเสียเพื่อนที่รักและสนิทกันมากที่สุดคนหนึ่งไปอย่างไม่มีวันหวนกลับเรื่องราวมันเป็นมายังไงนะหรือครับขยับเข้ามาใกล้ๆสิครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังปีที่โรงเรียนของผมจัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีนั้นมันตรงกับฤดูหนาวที่หนาวโหดมากๆเลยทีเดียวอุณหภูมิต่ำจนเกือบจะติดลบนักเรียนและคุณครูทุกคนต้องใส่เสื้อผ้าสองสามชั้นเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายมิหนำซ้ำฝนยังมาตกลงอย่างหนักแทบจะตลอดทั้งวันอีกด้วยทำให้บรรยากาศยิ่งดูอึมครึมมืดหม่นเข้าไปกันใหญ่ทุกๆปีทางโรงเรียนจะพาลูกเสือเนตรนารีไปเข้าค่ายกันที่อุทยานแห่งชาติที่มีชื่อเสียงประจำอำเภอเป็นเวลาสองวันกับอีกหนึ่งคืนแต่ในตอนนั้นเนื่องจากฝนที่ตกลงมาไม่หยุดทำให้ดินโคลนในป่ามันเหลวและชื้นมากคุณครูกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปในอุทยานเพื่อเตรียมทำฐานการเรียนรู้และการผจญภัยเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ติดลมทำให้ไม่สามารถขับลงมาจากภูเขาได้เดือดร้อนไปจนถึงคุณครูที่สอนอยู่ในกลุ่มสาระเดียวกันต้องนำรถปิกอัพพร้อมกับเพื่อนครูอีกจำนวนหนึ่งตามขึ้นไปลากรถของคุณครูท่านนั้นลงมาจากเขตอุทยานด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้ใหญ่ของทางโรงเรียนจำเป็นต้องลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าปีนี้เราจะจัดกิจกรรมการเข้าค่ายพักแรมกันที่โรงเรียนแทนเพราะถ้าหากฝืนสภาพอากาศไปจัดที่อุทยานเกรงว่าจะเกิดอันตรายเข้า ต่อทั้งคุณครูและนักเรียนในระหว่างกำลังทำกิจกรรมเอาได้ในตอนนั้นคุณครูได้สั่งให้ลูกเสือเนตรนารีทุกกองแยกย้ายกันไปขนสัมภาระไปเก็บไว้ในที่พักนอนตามอาคารที่ได้จัดไว้ให้แล้วซึ่งสถานที่ที่พักสำหรับพวกลูกเสือก็คืออาคารป หนึ่ง ส่วนของเนตรนารีจะเป็นอาคารป หก ทั้งสองอาคารนี้ห่างไกลกันคนละฟากของโรงเรียนเลยทีเดียวครับเป็นการแก้ไขปัญหาที่พวกเด็กๆแต่ละฝ่ายจะแอบไปแกล้งกันในตอนดึกๆได้ดีเลยเชียวละเนื่องจากช่วงที่สอบปลายภาคเสร็จแล้วทางโรงเรียนจะมีวัฒนธรรมอยู่อย่างหนึ่งที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานก็คือการทำความสะอาดห้องครั้งใหญ่และขนพวกโต๊ะเก้าอี้หรือข้าวของต่างๆภายในห้องไปสุมๆเรียงกันไว้ที่มุมผนังด้านหลังของห้องเรียนนั่นเองครับซึ่งผมไม่รู้ว่าสมัยนี้เขาจะยังทำกันอยู่หรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละครับพอห้องมันโล่งอย่างนั้นเลยทำให้พวกเราแต่ละคนหาทำเลปูที่หลับที่นอนได้ตามอัธยาศัยไม่ต้องเสียเวลาไปจัดของอะไรเข้ามุมให้มันยุ่งยากอีกอย่างดีก็แค่หาไม้กวาดมากวาดพวกเศษขี้ฝุ่นและขยะมูลฝอยไปเททิ้งพอเป็นพิธีกันไม่ให้คุณครูมาบ่นก็แค่นั้นเองหมู่ลูกเสือของผมมีสมาชิกด้วยกันทั้งหมดสิบหกคนมีชื่อว่าหมู่หมาป่าครับมีผมเป็นหัวหน้าหมู่มีไอเอ็กซ์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทและเรียนอยู่ห้องเดียวกันเป็นรองหัวหน้าพวกเราได้ห้องเรียนของเด็กบ หนึ่งทับสาม เป็นสถานที่สำหรับพักผ่อน ขณะที่แต่ละคนแยกย้ายกันไปหามุมที่ซุกหัวนอนอันเหมาะสมสำหรับตัวเองผมกับไอ้เอ็กซ์ก็เลือกที่จะปูที่นอนอยู่ข้างๆกันตรงพื้นปูนว่างๆหน้ากระดานดำเนื่องจากเห็นว่าตรงนี้กว้างดีและยังไม่มีคนจองแถมยังใกล้กับประตูทางออกด้วยเวลาไปไหนมาไหนคงจะสะดวกกว่าเพื่อนคนอื่นๆที่ทนนอนแออัดอยู่ซอกอยู่หลืบแคบๆของห้องจากที่เคยเรียนอยู่ห้องเดียวกันกับมันมานานตั้งแต่ตอนเข้าอนุบาลหนึ่งทำให้ผมรู้ว่าเพื่อนสนิทของตัวเองคนนี้มันเป็นคนที่มีน้ำใจและรักเพื่อนฝูงมากครับถ้าจะมีข้อเสียอยู่บ้างก็ตรงที่นิสัยอีกมุมหนึ่งของมันออกจะบ้าบ้าห่ำห่ำปากพล่อยไม่รู้จักกาลเทศะสักหน่อยก็เท่านั้นแหละในสายตาของเพื่อนร่วมห้องเอ็กซ์เป็นเด็กผู้ชายตัวอ้วนๆสูงใหญ่ผิวคล้ำเก่งวิชาภาษาอังกฤษและวิทยาศาสตร์ชอบแบ่งปันขนมอร่อยๆให้กับเพื่อนๆทุกคนได้กินกันทั่วหน้า มีจิตอาสาช่วยเหลืองานคุณครูอยู่เสมอแม้พวกท่านเหล่านั้นจะเอ่ยปากไหว้วานหรือไม่ก็ตามแถมยังมีลักษณะการพูดจาที่โผงผาง แกมอารมณ์ขันนิดๆด้วยอีกต่างหากเพราะอย่างนี้จึงทำให้เพื่อนๆทุกคนรู้สึกรักใคร่และชอบพอกับไอ้เอ็กซ์มากๆโดยเฉพาะกับผมที่ดีใจสุดๆเมื่อครั้งหนึ่งได้เกิดมาคบหากับเพื่อนในรุ่นเดียวกันที่มีนิสัยเป็นเอกลักษณ์และน่าจดจำถึงขนาดนี้ หลังจากกิจกรรมการเดินทางไกลการเข้าฐานเพื่อเรียนรู้ทักษะการเอาชีวิตรอดในป่าและการผจญภัยตามสไตล์ชาวค่ายจบลงไปในช่วงของภาคบ่าย พอถึงตอนภาคค่ำกิจกรรมการละเล่นรอบกองไฟก็เริ่มขึ้นและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการออกมาแสดงละครของเหล่าลูกเสือเนตรนารีนั่นเองครับซึ่งใครก็ตามที่เคยผ่านประสบการณ์ที่ว่ามานี้ คงจะเข้าใจถึงความสนุกสนานเฮฮาของมันได้ไม่น้อยโดยไม่ต้องอธิบายความอะไรให้มากหลังจากเลิกกิจกรรมรอบกองไฟเวลาประมาณ สองถึงสาม ทุ่มเพื่อนๆบางส่วนที่รู้สึกเหนียวตัวก็ลงจากอาคารไปอาบน้ำที่อยู่ห้องน้ำด้านล่าง หรือบ้างก็ลงไปเล่นอะไรกันตามประสาที่ใต้ถุนอาคารเพราะตราบใดที่เสียงนกหวีดของคุณครูยังไม่ดังนั่นก็แสดงว่ายังไม่ถึงเวลานอนส่วนผมกับไอ้เอ็กซ์นะหรือครับ เราสองคนก็นั่งคุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยอยู่บนห้องพักนั่นแหละครับไอ้เรื่องจะลงไปอาบน้ำเหมือนคนอื่นๆน่ะขอบายดีกว่าอากาศหนาวจนเกือบจะเป็นตัวเลขเดียวขนาดนั้นถ้าไม่บ้าจริงๆคงเอาร่างกายไปสัมผัสกับอุณหภูมิของน้ำไม่ได้หรอกครับผมกับไอ้เอ็กซ์นั่งคุยกันอยู่สักพักหนึ่งอยู่ดีๆผมก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นปวดฉี่เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำพอกลับขึ้นมาบนห้องอีกทีไอ้ผมก็นึกว่าจะมีเพื่อนๆคนอื่นๆขึ้นมาบนห้องหลังจากอาบน้ำเสร็จบ้างแล้วแต่ที่ไหนได้ก็ยังเห็นว่าไอ้เอ็กซ์มันนั่งหัวโดอยู่บนที่นอนคนเดียวเหมือนเดิมแต่สิ่งที่แปลกตาไปกว่าเมื่อก่อนที่เรานั่งคุยกันอยู่ก็คือตอนนี้บนฟูกนอนของไอ้เอ็กซ์มันมีซองขนมนมเนยและขวดน้ำอัดลมน้ำหวานยี่ห้อต่างๆเรียงเต็มไปหมดเลยครับพอถามว่ามันไปเอาขนมพวกนี้มาจากไหน ใครเอามาให้หรือ ไอเอ็กก็ดันไม่ตอบตรงๆ มันกลับชี้มือไปที่หิ้งบูชาอะไรสักอย่าง สิ่งนั้นเป็นแผ่นไม้ที่ถูกตอกติดเอาไว้กับฝาผนังข้างห้องเรียนด้านหนึ่งแทนครับ เท่านั้นเองผมก็ใจหายวาบ ความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องตำนานลี้ลับประจำโรงเรียนแวบขึ้นมาในหัวสมองทันที ว่ากันว่าประวัติของหิ้งบูชานั้นเฮี้ยนเอามากๆ เพราะมันเป็นหิ้งสำหรับที่อยู่ของตุ๊กตาเจ้าหญิงผมทอง ถักเปียคู่ ตาโตๆ ใส่ชุดเดรสสีชมพูน่ารักน่ารักตัวหนึ่ง แต่ที่มาที่ไปของมันนั้นไม่น่ารักเอาเสียเลย ตำนานเล่าว่า ตุ๊กตาเจ้าหญิงตัวนี้เป็นของเล่นชิ้นโปรดของแก้วใจ นักเรียนหญิงชั้นป หนึ่งทับสาม สมัยตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีผ่านมาแล้ว แก้วใจรักตุ๊กตาตัวนี้มาก เพราะแม่ของเธอซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ไม่ว่าจะทำอะไร หรือไปไหนมาไหนก็ตาม เธอมักจะมีตุ๊กตาตัวนี้อยู่ในอ้อมกอดด้วยเสมอ แต่แล้วในช่วงหลังจากการสอบเสร็จปลายภาคเรียนที่สองของวันหนึ่ง ขณะที่กำลังรอผู้ปกครองมารับ แก้วใจกับเพื่อนคนอื่นๆ ก็พากันเล่นซ่อนหาอยู่ที่ใต้ถุนอาคารเรียนไปตามประสา ขณะที่เพื่อนๆแยกย้ายกันไปซ่อนตามจุดต่างๆใต้อาคาร แต่แก้วใจกลับเลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ข้างใต้โต๊ะวางของตัวหนึ่ง ซึ่งมีผ้าคลุมเอาไว้มิดชิด ที่ตั้งอยู่มุมผนังด้านหลังห้องบนอาคารเรียนแทน แต่แล้วจะด้วยดวงชะตาที่ถึงฆาตหรือเปล่าก็มิทราบ เพราะตอนที่เธอกำลังซ่อนตัวอยู่นั้น อยู่ดีๆ เธอก็เผอิญถูกงูพิษชนิดหนึ่ง ที่มันแอบเข้าไปอาศัยอยู่ใต้โต๊ะตอนไหนก็ไม่รู้ ฉกเข้าที่ข้อเท้า ทำให้เธอเสียชีวิตโดยไม่ทันตั้งตัว เวลาผ่านไป เพื่อนๆก็เลิกเล่นซ่อนหา เพราะหาตัวแก้วใจไม่เจอ ต่างก็คิดว่าเธอถูกผู้ปกครองมารับกลับไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ตกค่ำมาเท่านั้น ข่าวแก้วใจหายตัวไป ก็แพร่สะพัดไปทั่ว หน่วยงานต่างๆ รวมถึงพลเมืองดีหลายคน ระดมพลออกตามหาเธอกันจ้าละวัน เป็นเวลาหลายสัปดาห์ แต่สุดท้ายก็คว้าน้ำเหลว เพราะไม่พบร่องรอยอะไรของเธอ จากทั้งในโรงเรียนและในละแวกใกล้เคียง แต่เนื่องจากในเวลานั้นมันเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ ศพของเธอที่ถูกละเลยการตามหาอยู่ใต้โต๊ะก็เริ่มขึ้นอืด เน่าเฟะ และส่งกลิ่นเหม็น จนกระทั่งลุงยามกับลุงพานโรงตามมาเจอนั่นแหละครับ ทีนี้เรื่องราวก็ใหญ่โตอีกหลายเท่าทันที ในงานศพของแก้วใจ ทีแรกพ่อกับแม่ก็คิดว่า จะเผาตุ๊กตาเจ้าหญิงตัวนี้ไปพร้อมๆกับร่างของเธอครับตามความเชื่อที่ว่าเธอจะได้เอาไปใช้เล่นในโลกหลังความตายแต่วิญญาณของแก้วใจกลับมาเข้าฝันแม่ของเธอบอกว่าอย่าเผาตุ๊กตาตัวนั้นเด็ดขาดเพราะเธอจะอยู่ในนั้นให้เอาตุ๊กตาไปไว้ที่ห้องเรียนของเธอเพราะเธอคิดถึงเพื่อนคิดถึงคุณครูอยากเล่นอยากอยู่กับพวกเขาซึ่งพอแม่ของเธอเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับทางโรงเรียนก็ปรากฏว่าผอ.ท่านไม่อยากจะเชื่อและไม่ยินยอมให้แม่ทำอย่างนั้นด้วยครับเท่านั้นเองในวันถัดมาทุกคนก็ได้ข่าวว่าผอ.ท่านนี้ลื่นตกบันไดคอหักตายคาบ้านพักไปเสียแล้วโดยก่อนตายภรรยาของท่านบอกว่าเห็นภาพรางๆของเด็กนักเรียนผู้หญิงผมสั้นๆคนหนึ่งกำลังอุ้มตุ๊กตานั่งขี่คอผอ.อยู่ในขณะที่ท่านกำลังเดินเข้าไปในบ้านจากนั้นพอตกดึกก็เกิดเหตุการณ์อันน่าสลดขึ้นอย่างที่ได้เล่ามาแล้วหลังจากเสร็จจากงานศพของท่านผอ.ทางโรงเรียนจึงได้นำตุ๊กตาตัวนั้นมาขึ้นหิ้งไว้ที่ห้องป หนึ่งทับสามนี้ตามคำขอร้องของวิญญาณแก้วใจจากนั้นว่ากันว่าพอตกค่ำทีไรคนที่ยังอยู่ภายในบริเวณโรงเรียนก็จะได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะ หรือไม่ก็เสียงร้องไห้ดังโหยหวนมาจากห้องป หนึ่งทับสามหรือบ้างก็จะเห็นเหมือนมีเงาของเด็กนักเรียนผู้หญิงตัวเล็กๆมานั่งอุ้มตุ๊กตาห้อยขาเล่นบนขอบระเบียงของอาคารเรียนคอยจ้องมองผู้คนที่เดินผ่านไปมาแถวนั้นด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยแต่เมื่อหลายปีผ่านไปเรื่องราวของเธอก็ซบเซาลงกลายเป็นตำนานประจำโรงเรียนที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจนทุกวันนี้พอนึกถึงตำนานเรื่องนี้แล้วหันมามองหน้าไอ้เอ็กซ์กับศาลตุ๊กตานั้นสลับกันผมก็รู้สึกขนลุกวาบขึ้นมาแปลกๆพยายามถามมันว่า มึงไปเอามาทำไม ไม่กลัวผีของแก้วใจมาหลอกเอาเหรอ ไอ้เอ็กซ์ก็ดันบ้าโพ่งห้าวๆขึ้นมาอย่างหน้าตาเฉยเลยครับมันบอกว่ามันไม่กลัวหรอกแถมไม่เชื่อเรื่องผีหลอกเด็กอะไรนั้นด้วยถ้าผีมีจริงก็ขอให้มันหลอกมันในคืนนี้เลยยิ่งเป็นผีเด็กยิ่งจัดการง่ายมันบอกว่ามันจะตบผีให้หัวทิ่มโชว์ผมเป็นขวัญตาเลยทีเดียวเมื่อได้ยินมันพูดมาแบบนั้นผมก็เอือมระอากับอาการสันดานบ้าห่ามไม่เข้าท่าของมันเอามากๆก็เลยเลิกทัดทานเลิกสนใจไปเลยครับปล่อยมันไปมันจะทำอะไร จะทำยังไงก็เรื่องของมัน ส่วนผมในตอนนั้นแม้ไม่ค่อยจะเชื่อในเรื่องนี้ก็จริงอยู่ แต่ถือว่าไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่จะดีกว่าครับ ตกดึกคืนนั้น โรงเรียนทั้งโรงเรียนเงียบสงัด คุณครูและลูกเสือเนตรนารีหลายๆคนคงจะหลับกันหมดแล้ว แต่ผมเองกลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอะไรบางอย่าง ทำให้กระสับกระส่ายนอนไม่หลับ จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืน ขณะที่กำลังจะผล็อยหลับนั่นเอง อยู่ดีๆ หูก็รู้สึกแว่วได้ยินเสียงเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงหัวเราะคิกๆ ดังออกมาจากทางปลายเท้าไกลๆ มันมาพร้อมกับเสียงดังตึงตังเป็นจังหวะ ของอาการที่เหมือนมีใครกำลังเคาะตู้ล็อกเกอร์เก็บเอกสารหลังห้องอยู่ ผมพยายามลืมตาขึ้นมามองดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็เห็นว่าท่ามกลางบรรยากาศที่มืดสลัวภายในห้องนั้น เพื่อนๆทุกคนต่างหลับสนิทกันหมดแล้ว ใช่ รวมถึงไอ้เอ็กซ์ด้วย แต่สายตาเจ้ากรรมก็ดันไปสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่าง อยู่บนหลังตู้ล็อกเกอร์ด้านหลังห้องครับ มันมีลักษณะเป็นเงาร่างกายของเด็กนักเรียนผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่ง กำลังนั่งอุ้มตุ๊กตาแก่งขวาเอาส้นเท้ากระทบกับบานประตูของตู้ล็อกเกอร์ดังตึงตึงตึง พร้อมกับส่งเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนาน เท่านั้นเอง ผมก็เกิดอาการขนลุกซู่เลยล่ะครับ ลนลานทำอะไรไม่ถูก นึกอยู่ในใจว่าชิบหายแล้ว ตำนานเรื่องผีประจำโรงเรียนมันเป็นเรื่องจริงนี่หว่า แต่ตอนนั้นผมรู้สึกตัวว่าตัวของผมขยับร่างกายไปไหนไม่ได้ เนื้อตัวมันแข็งทื่อไปหมด เหมือนกับถูกมนต์สะกดบังคับให้มองดูภาพนั้นไปเรื่อยๆ ชั่วอึดใจต่อมา ผมเห็นร่างกายของเด็กหญิงคนนั้น ค่อยๆกระโดดลงมาจากหลังตู้ เดินผ่านพวกผมและเพื่อนๆของผมที่นอนขวางทางอยู่ มาอย่างที่นอนของผมกับไอ้เอ็กซ์อย่างช้าๆ เธอเสยะยิ้มเห็นฟันสีขาว หัวเราะก้องกังวานเย็นเยือกลั่นห้อง ในที่สุดก็มาหยุดยืนนิ่งอยู่ตรงปลายเท้าของไอ้เอ็กซ์ ผมมองตามไปอย่างเสียไม่ได้ เหมือนร่างกายมันขยับไปเอง และแล้วทันใดนั้น เด็กผู้หญิงก็กระโจนพรวดขึ้นไปนั่งยองๆ อยู่บนหน้าอกของไอ้เอ็กซ์ เหมือนกับกำลังจะทับเอาไว้ เธอจ้องหน้ามันเขม็งคล้ายกับอาฆาตแค้นเอามากๆ ผมได้ยินเธอส่งเสียงครางฮือฮือออกมาจากลำคอ เหมือนพวกสัตว์ที่กำลังขู่คำรามเวลาที่มันกำลังจะทำร้ายเหยื่อร่างของเธอขยายใหญ่โตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆจนเนื้อตัวบวมฉุร่างกายแตกปริออกมีบาดแผลเต็มไปหมดและน้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้มออกมาอยู่ทั่วตัวสภาพเหมือนกับศพที่เน่าเฟะจนขึ้นอืดเต็มที่มีหนำซ้ำกลิ่นเหม็นเน่าก็ลอยตลบอบอวนจนผมแทบจะอาเจียน เสียงหมาจรจัดในโรงเรียนเห่าหอนประสานรับกันขึ้นพาให้บรรยากาศวังเวงน่ากลัวเข้าไปอีกหลายเท่าผมรู้สึกหนาวหนาวสั่นๆเหมือนคนจะเป็นไข้เวลานั้นมันกลัวมากๆจนอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกจะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้จะส่งเสียงร้องเรียกใครให้ช่วยก็ร้องไม่ออกเหมือนกับว่าตัวเองก็โดนผีอำไปด้วยขณะนั้นร่างของไอ้เอ็กซ์ก็ดิ้นพล่านชักกระตุกพาดพาดขึ้นมาอย่างกระทันหันมันตาเหลือกอ้าปากพงาบพงาบมีอาการหายใจไม่ออกก่อนที่จะค่อยๆมีเลือดไหลออกมาจากทางจมูกและปากจนเลอะแดงฉาน กระทั่งห้านาทีผ่านไปร่างของมันก็นิ่งในที่สุดเจ้าของร่างที่ขึ้นอืดเน่าเละนั้นหันมามองทางผมจ้องมองผมด้วยดวงตาที่ขาวโพลนไม่มีตาดำปากอ้าค้างกว้างเห็นฟันแหลมๆเล็กๆเรียงรายอยู่ทั่วแต่แล้วทันใดนั้นเพียงชั่วพริบตาเดียว ร่างนั้นก็ร้องกรีดดังลั่น แล้วก็กระโจนเข้ามาใส่ผมอย่างรวดเร็วผมตกใจสุดขีดจึงช็อกหมดสติภาพตัดวูบไปในวินาทีนั้นเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้แต่ผมตื่นขึ้นมาอีกทีเพราะมีเพื่อนคนหนึ่งปลุกมันบอกว่าไอ้เอ็กตายแล้วพร้อมกับชี้ให้ผมดูภาพที่คุณครูและเพื่อนๆหลายคนกำลังร้องไห้เสียใจมุงรายล้อมร่างไอ้เอ็กเป็นร่างที่ไร้วิญญาณเนื้อตัวเขียวซีดตาเหลือกลานของมัน หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นไปผมกับเพื่อนๆในห้องอีกห้าคนก็ตั้งใจจะบวชหน้าไฟในงานศพของไอ้เอ็กซ์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับมันแต่ในระหว่างที่กำลังจะเผาศพนั้น จะเป็นเพราะด้วยอาการตาฝาดหรืออุปทานไปเองก็ไม่ทราบเพราะผมมองเห็นว่าที่ข้างๆโลงศพนั้นมีร่างจางๆของไอ้เอ็กซ์ยืนอยู่ตรงนั้นมันทำหน้าเศร้าๆพร้อมกับร้องไห้น้ำตานองหน้าแถมที่คอก็ยังมีวิญญาณของแก้วใจ ที่กำลังขี่คร่อมทำท่าทางหัวเราะคิกคักอย่างสะอกสะใจอีกด้วย ผมขนลุกซู่ขึ้นในทันทีนั้นได้แต่อุทานเรียกชื่อของมันในใจ ก่อนที่ร่างของมันจะเลือนหายไปก็ได้ทิ้งภาพจำบางอย่างเอาไว้ที่ทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัววิญญาณของแก้วใจอย่างถึงที่สุดเพราะไอ้เอ็กซ์มันพูดขอร้องปนสะอื้นมาให้ผมได้ยินพอแผ่วๆว่า
ไอ้วูด ช่วยกูด้วย ไอ้วูด ช่วยกูด้วย